Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ ในช่วงพลบค่ำอย่างนี้ครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง เป็นรายการสดครับที่ผมออกมาพบกับท่านผู้ชม เพื่อที่จะเป็นสื่อกลางครับ ให้ท่านผู้ชมซึ่งมีหัวอกหัวใจอันเดียวกันก็คือรักชาติศาสนา และก็องค์พระมหากษัตริย์ครับ เข้ามาร่วมพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกันในทางการเมืองครับ ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งเราจะหลีกหนีไปไม่พ้นครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ในวัยสวครับท่านผู้ชม แต่เราก็ยังแข็งแรงนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นเราก็ต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้แหละครับ ขณะนี้เนี่ยยิ่งต้องติดตามครับ เพราะว่ามีการหาเสียงเพื่อที่จะใช้ข้อมูลต่างๆเลยครับ ไปเลือกตั้งครับ บางท่านบอกว่าไม่ต้องมีข้อมูลครับ ตอนนี้ฟันธงแล้วว่าจะเลือกพรรคไหน เลือกใครเป็นนายก เลือกผู้แทนซึ่งอยู่ในเขตของเราเลือกใครครับท่านผู้ชม เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ รักใครชอบใครก็ว่ากันไป แต่พรรคการเมืองต่างๆ ก็ทำหน้าที่ของพรรคการเมืองนั้นๆครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวตึงครับท่านผู้ชม คือเป็นตัวชูโรงของแต่ละพรรคก็ออกมาเพื่อที่จะหาคะแนนเสียงให้กับพรรคของตัวเองครับ และจะสามารถนำไปสู่คะแนนเสียงของผู้ที่สมัครในระบบเขตได้อีกด้วยครับท่านผู้ชม ดังนั้นตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องซึ่งกำลังดุเดือด ในเรื่องของการหาเสียงครับ เรื่องการออกมาเพื่อที่จะโน้มน้าวจิตใจประชาชนให้เลือกพรรคของตัวเองเนี่ยทำได้หลายๆทางด้วยกันครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ทางที่สะดวกที่สุดทางที่ง่ายที่สุดก็คือ ทางออนไลน์ครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นมีการเชิญนักการเมืองตัวแทนของพรรคการเมืองครับไปดีเบตกันคือไปถกเถียงกันไปพูดคุยกันครับ จากรายการที่มีชื่อเสียงต่างๆหลายๆรายการครับ ที่เชิญตัวตึง ไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงครับ ด้านการต่างประเทศหรือว่าด้านเศรษฐกิจครับเราก็จะได้เห็นการดีเบตการพูดคุยกันโดยมีพิธีกร รายการนั้นๆครับเป็นผู้ที่สอบถามซักถาม แนวความคิดของแต่ละคน ดังนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยครับก็ฟังครับฟังแล้วก็เอามาคิดครับว่าเราเห็นด้วยกับใคร เราคิดว่า พรรคไหนที่มีบุคลากรที่มีคุณภาพและก็สามารถที่จะนำพาประเทศของเราเนี่ยให้ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้ครับ สรุปง่ายๆครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้ง ทุกๆครั้งนะครับ มันเริ่มต้นจากกระแสครับ ดังนั้นพรรคไหนที่มีกระแสดีเนี่ยก็มีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ พรรคประชาชนก่อนหน้านี้ก็คือพรรคก้าวไกลครับมีกระแส ดีมากๆเลยครับ ในตัวเมืองใหญ่ๆในฐานเสียงของคนรุ่นใหม่เด็กๆมหาวิทยาลัยเด็กๆระดับมัธยมตอนปลายครับ18 ปีขึ้นไปเนี่ย สามารถที่จะสร้างกระแสเหล่านั้นได้ตอนที่เป็นพรรคก้าวไกลครับคือการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว กระแสนะครับนำมาซึ่งชัยชนะของพรรคประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลในขณะนั้น แต่พอมาการเลือกตั้งปี 69 ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ กระแสของพรรคประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยรู้สึกว่าจะถดถอยลงไปเยอะครับ เนื่องจากมีความผิดพลาดในเรื่องของการเลือกสรรตัวของสสหรือผู้สมัครสส ที่เข้ามาร่วมงานกับพรรค เราก็จะได้เห็นว่าการทำงานของพรรคประชาชนในสมัยที่แล้วครับ มีการทำงานซึ่งไม่เข้าตา พี่น้องประชาชนที่ได้เลือกเข้าไปเลย หลายคนรู้สึกผิดหวังครับเพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราเพราะว่า พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ย บอกว่า เขาจะเปลี่ยนประเทศครับ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนให้มันไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ครับเปลี่ยนแล้วครับไม่เหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ประเทศครับมันกลายเป็นพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมครับเปลี่ยนซะเองครับเปลี่ยนแล้วมันไม่เหมือนเดิม มันก็เลยมีอะไรต่างๆที่ออกมา จากพรรคประชาชนในขณะนี้ หลายๆฝ่ายก็บอกว่าตอนนี้กระแสมันตกแล้ว ดังนั้นเรื่องกระแสครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องซึ่งต้องวัดกันแล้วครับว่า ใครสามารถที่จะเข้าถึงจิตใจของผู้เลือกตั้งได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นการชักนำให้ ผู้ที่จะไปเลือกเนี่ย ได้มีความมั่นใจในการที่จะเลือก มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับบ้านผมครับที่สงขลาเนี่ยกระแสในขณะนี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ครับมีกระแสดีมากเลย แต่หลายคน เลือกตั้งครับ จากผู้สมัครสสเขต แต่ระบบบัญชีรายชื่อคือคะแนนของพรรคเนี่ยก็คงจะมีนะครับคงจะกระเตื้องขึ้นแน่นอน ส่วนกระแสของพรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาชนในบ้านผมในขณะนี้ กระแสนี่ ยัง คู่ขี้สูสีกันอยู่ครับท่านผู้ชม ภูมิใจไทยเนี่ยเหลื่อมไปนิดนึง แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับประมาทกระแสของพรรคประชาชนไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าที่สงขลาบ้านผมนี่ มีสถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับท่านผู้ชมเสียงเหล่านี้นะครับคือเสียงที่จะ ไปลงคะแนนให้กับพรรคประชาชนก็อาจจะเป็นได้ครับ ดังนั้นกระแสครับต้องวัดกันไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งว่า ก่อนจะถึงการเลือกตั้ง อีกอย่างหนึ่งครับนอกจากกระแสแล้วเนี่ย ด้อมหรือว่า FC ครับ ด้อมหรือ FC นี่คือ ผู้ที่ สนับสนุนอย่างจริงใจจริงจังและก็เข้ากระดูกดำนะครับท่านผู้ชม <laughs> คือยังไงก็ตามครับจะต้องเลือกพรรคนี้อย่างแน่นอน ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไปได้ครับ ดังนั้นกลุ่มด้อมเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินด้อมส้มใช่ไหมครับ ด้อมส้มและก็ด้อมแดง ส่วนด้อมน้ำเงินเนี่ยโอ้ยเขาจะเรียกว่าเป็นสลิ่ม ดังนั้นนี่คือกลุ่มของด้อมหรือว่า FC ดังนั้นฐานคะแนนของด้อมต่างๆในขณะนี้เนี่ยรักใครชอบใครก็จะไปลงคะแนนให้กับ พรรค และก็สสระบบเขต ที่พรรคส่งเข้ามาให้เราได้เลือกกันนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นตรงนี้ครับ บางทีไม่สามารถที่จะไปแย่งคะแนนได้ครับเพราะว่า เขาเนี่ยรักจนหมดใจแล้วครับท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชม ภาคใต้บ้านผมเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่เคยมีปรากฏ คือกระสุนครับท่านผู้ชมโอ้โหกระสุนออกมาเป็นใบแดงใบม่วงใบเทานี่แหละครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะภาคใต้ในที่จริงเป็นภาคที่มีอุดมการณ์นะถ้าเลือกตั้งแล้วโอ้โหเลือกพรรคที่มีอุดมการณ์เงินไม่รับครับ ไม่เหมือนภาคอื่นที่ก็ต้องรับเงินกัน ต้องไปจ่ายเงินกันวันในวันคืนหมาหอนเมื่อก่อนที่ระบบการโอนเงินออนไลน์มันไม่มีเนี่ย แต่พอมาการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครับปี 66 เนี่ยกระแสของกระสุนในภาคใต้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นสงขลานครศรีธรรมราชหรือว่าสุราษฎร์ธานีเหล่านี้ครับท่านผู้ชม กระสุนเข้าไป โอ้โหเข้าไปถล่มทลายเลยครับท่านผู้ชม ในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประมาณสัก10วันครับกระสุนเริ่มลงแล้วครับท่านผู้ชม BM 21ครับเริ่มลง <laughs> ดังนั้นตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องคอยดูกันต่อไปแหละครับว่า กระแสจะชนะด้อม หรือจะชนะ กระสุนซึ่งจะออกมาในช่วงโค้งสุดท้ายได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้ผมก็จะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสองพรรคการเมืองครับ คือพรรคประชาชนตอนนี้ด้อมหรือว่า FC ของพรรคประชาชนเนี่ยต่างก็ หวั่นไหวกันพอสมควรครับเพราะว่าข่าวที่ออกมาไม่ค่อยดีกับพรรคประชาชนเนี่ยมันออกมาอย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ชม รวมถึงพรรคภูมิใจไทยครับตอนนี้ดีวันดีคืน วันนี้ครับพรรคภูมิใจไทยซึ่งหลายฝ่ายบอกว่าพรรคนี้แหละครับคือพรรคอนุรักษ์นิยม คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์บอกว่าอนุรักษ์นิยมแหละแต่ว่าเป็นอนุรักษ์นิยมที่ทันสมัยก้าวหน้าและที่สำคัญที่สุดก็คือทำได้จริงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะนำเอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ ทักทายกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมในคืนนี้ครับคุณอุทัยสิงห์แก้วครับคุณประภาพันธ์คุณสุวัฒน์ครับนี่ก็เป็นสมาชิกทั้งสองท่านเลยครับ คุณธรรมเนียมจำลองคุณออยอินบูลครับคุณสมชายและก็คุณยายเห็นด้วยจ้านี่ก็เป็นสมาชิกครับขอบคุณคุณยายเห็นด้วยจ้าด้วยคุณพี่วินัทครับ และก็คุณประภาพรคุณจำรัดครับ คุณอุษาแสงน้ำรักครับพร้อมกับคุณพดุงอะไรนะพดุงครับโอเคเรียกเอาอ่านพดุงไปก่อนครับเพราะเป็นภาษาอังกฤษนี่พดุงอะไรนักนาคนะครับสวัสดีครับอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณเฉลียวครับขอบคุณมากเลยครับคุณนางฟ้าบอกว่าพวกเราจงรวมพลังสามัคคีเอาไว้นะคะและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับขอบคุณคุณนางฟ้าด้วยเช่นเดียวกันครับคุณลิซ่าพีพร้อมกับคุณคนใต้สงขลาครับพรรคประชาชนกระแสตีกลับเพราะมีสีดำเยอะอ้าวละครับนี่คือความคิดเห็นของคนใต้สงขลาครับ ขอบคุณคนใต้สงขลาครับที่ติดตามชมรายการของผมครับส่วนใหญ่แล้ว เขาเรียกว่าโนราบ้านเองก็ไม่มีคนดูครับท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณนะครับคนใต้สงขลาที่รับชมรายการของชาวสงขลาด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เข้ามาทักทายกันอยู่ในขณะนี้ครับ ก็ซ้ำๆกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเลื่อนไปเรื่อยๆครับเลื่อนไปเรื่อยๆอยากจะทักทายให้จบก่อนที่จะนำเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองต่างๆครับ เอาละครับภาพ background ด้านหลังของผมสักนิดนึงหลายคนสอบถามว่าโอ้ยมันสวยแล้วท่านผอ.ไปหามาจากไหนเนี่ยภาพสวยๆอย่างนี้ เข้าไปเลยครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมใช้ Facebook เนี่ยก็เข้าไปที่ เพจ Facebook ชื่อว่าภาพสวยสงขลาครับก็มีภาพสวยๆเยอะแยะครับสถานที่ท่องเที่ยวและก็มุมที่สวยๆในจังหวัดสงขลาครับให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูได้ครับ ภาพสวยสงขลาในคืนนี้ครับผมเอามาเป็นภาพ background ด้านหลังนี่ เป็นภาพร้านอาหารแห่งหนึ่งครับที่อำเภอจะนะเนี่ยใกล้ๆบ้านผมเนี่ยครับท่านผู้ชม นี่เป็นร้านอาหารนะครับท่านผู้ชม ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลย นี่เขาถ่ายตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยภาพออกมาสวยมากเลยคนที่นั่ง ทานอาหารอยู่ในร้านอาหารนี้ก็คงจะ เห็นแสงอาทิตย์ที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้เข้ามารับชมรายการของผมในคืนนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมเอาเรื่องแรกก่อน เป็นเรื่องราวของพรรคส้มครับ พรรคประชาชนตอนนี้ครับ โอ้โห มีเรื่องมีราวที่ไม่ค่อยดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ เสียงเตือนถูกกลบด้วยความได้เปรียบทางการเมือง พวกพ้องสำคัญเหนือกว่าจริยธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์เชษฐาวิเคราะห์คดีผู้สมัครพัวพันเว็บพนัน ชี้เป็นบททดสอบมีเทาไม่มีเราของพรรคประชาชนครับท่านผู้ชม ท่านดร.เชษฐาครับเป็นผู้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์และก็วิเคราะห์พรรคส้มให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชษฐาทรัพย์เย็น นักรัฐศาสตร์และนักวิเคราะห์การเมืองให้ความเห็นต่อสถานการณ์ของพรรคประชาชน ภายหลังมีการจับกุมผู้สมัครสสในคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์โดยระบุว่า กรณีดังกล่าวไม่ใช่เพียงปัญหาของตัวบุคคลแต่เป็นบททดสอบโดยตรงต่อหลักการและกลไกภายในพรรค ภายใต้คำประกาศที่ว่ามีเทาไม่มีเราที่พรรคใช้เป็นจุดยืนทางการเมือง ท่านดร.เชษฐายังกล่าวต่ออีกว่า กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์สะท้อนความกังวลอย่างกว้างขวางต่อกรณีการจับกุมนายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณอดีตสสพรรคประชาชน ในคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องจากกรณีลักษณะเดียวกันกับผู้สมัครของพรรคอีกคนก่อนหน้านี้ในระยะเวลาไม่ถึง1เดือน ทำให้สังคมต้องตั้งคำถามต่อกระบวนการคัดสรรบุคคลของพรรคประชาชนครับ อาจารย์ระบุว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาครับพรรคประชาชนประกาศจุดยืนชัดเจนว่าจะตัดขาดจากเครือข่ายอิทธิพลสีเทาและธุรกิจผิดกฎหมาย โดยใช้คำขวัญว่ามีเทาไม่มีเราเป็นหลักการสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นต่อสาธารณะ แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อปรากฏกรณีผู้สมัครและอดีตสสของพรรคเข้าไปพัวพันกับคดีเว็บพนันออนไลน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และกำลังจะมีอีกใช่ไหมครับท่านผู้ชม คำประกาศดังกล่าวจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตั้งคำถามในเชิงความจริงจังและความเป็นรูปธรรม ท่านอาจารย์เชษฐายังกล่าวถึงกรณีที่มีนักวิชาการชื่อดังออกมาเปิดเผยว่า เคยแจ้งข้อมูลหรือความกังวลเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าวไปยังพรรคประชาชนล่วงหน้าแล้ว แต่ไม่ปรากฏความคืบหน้าใดๆโดยให้ความเห็นว่าประเด็นนี้ทำให้คำถามไม่หยุดอยู่ที่ตัวบุคคลหากขยายไปสู่โครงสร้างการรับรู้การตอบสนองและการตัดสินใจของพรรคการเมืองทั้งพรรคครับ ในทางกฎหมายเลยครับยังต้องยึดหลักสันนิษฐานว่าผู้ที่ถูกจับกุมไปเนี่ยคือผู้บริสุทธิ์ ไม่มีใครควรถูกตัดสินว่าผิดก่อนศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแต่ในทางการเมืองและจริยธรรมสาธารณะ มาตรฐานไม่ได้วัดกันเพียงผิดหรือไม่ผิดตามกฎหมาย หากยังรวมถึงความรับผิดชอบเชิงศีลธรรมและการป้องกันความเสี่ยงของบุคคลสาธารณะด้วยโดยเฉพาะเมื่อปรากฏเส้นทางการเงินหรือพฤติการที่ทำให้เกิดข้อสงสัยอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ท่านอาจารย์เชษฐายังระบุอีกว่ากรณีดังกล่าวสะท้อนคำถามสำคัญอย่างน้อย3ประการ ต่อพรรคประชาชนได้แก่ 1. กลไกการรับเรื่องร้องเรียนภายในพรรคมีอยู่จริงหรือไม่และสามารถใช้งานได้จริงเพียงใด 2. ครับโครงสร้างการตัดสินใจของพรรคเปิดพื้นที่ให้เสียงเตือนเชิงจริยธรรมมากน้อยเพียงใดหรือถูกลดทอนความสำคัญด้วยเหตุผลทางการเมืองและความได้เปรียบในการเลือกตั้ง และ 3 ครับ วัฒนธรรมองค์กรของพรรคถูกขับเคลื่อนด้วยความกล้าหาญทางจริยธรรมในการตรวจสอบอย่างเข้มข้นหรือยังคงยึดโยงอยู่กับความเป็นพวกพ้องและความเงียบที่ตรวจสอบเพียงเชิงพิธีกรรมเท่านั้นครับท่านผู้ชม ท่านอาจารย์เชษฐาทิ้งท้ายว่าคำถามสำคัญที่พรรคประชาชนต้องตอบ ไม่ใช่ต่อฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง แต่ต่อประชาชนว่าหลักการมีเทาไม่มีเราถูกฝังอยู่ในโครงสร้างและกลไกของพรรคอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง หรือเป็นเพียงคำขวัญเพื่อการรณรงค์หาเสียงเท่านั้นครับท่านผู้ชม นี่คือ ความปั่นป่วนของพรรคประชาชนในขณะนี้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความต่างๆที่ผู้สมัครสสของพรรคนี่ครับกำลังโดนจับกุมและก็กำลังจะมี การจับกุมต่อไปอีกครับตามรายงานข่าวว่าน่าจะมีอีก2คนตามที่เราได้ทราบกันครับท่านผู้ชม นี่คือเรื่องราวของพรรคประชาชนครับท่านผู้ชมหลายๆคนบอกว่า ค่อยๆโล่งใจหน่อยครับ พวกที่เชียร์ก็บอกว่าโอ้โหเป็นห่วงพรรคประชาชนเหลือเกินดังนั้นตรงนี้ครับต้องคอยดูกันต่อไปครับว่าพรรคประชาชนจะสามารถหลุดรอดบ่วง ทางศีลธรรมจริยธรรมทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสีเทา ซึ่งสโลแกนของพรรคที่ได้ระบุเอาไว้ว่า มีเทาไม่มีเราเนี่ยครับท่านผู้ชมมันจะสามารถที่จะขจัดให้มันหลุดพ้นและก็ก้าวเข้าสู่โค้งสุดท้ายเพื่อที่จะเป็นพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม แต่พรรคต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นพรรคการเมืองซึ่งกำลัง ดีวันดีคืนก็ว่าได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าพรรคนี้ครับมีผลงานที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะเป็นรัฐบาลอยู่ในปัจจุบันด้วย พร้อมกับทำงานเข้าตาประชาชนอยู่ตลอดเวลา รวมถึงมีบ้านใหญ่ต่างๆครับ เข้ามาสมทบเพื่อที่จะทำให้พรรคเนี่ยเติบโตขึ้น ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ คนที่อยู่ในหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ คงจะจำได้ครับ หลายคนคงแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมข้างหลังนี่ไม่เป็นรวมไทยสร้างชาติล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นกำลังสำคัญ ของการที่จะปักธง พรรคภูมิใจไทยในกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชม เอกนัฏชี้ภูมิใจไทยตัวแทนอนุรักษ์นิยมใหม่ ที่มีความคิดก้าวหน้าเข้าใจโลกทำได้จริง คือคุณขิงพยายามอธิบายว่าพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ใช่พรรคของคนแก่ ที่คล่ำครึ คิดอยู่เฉพาะในวงแคบๆครับ ไม่ได้คิดนอกกรอบและบางเรื่องก็ทำไม่ได้ แต่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเปิดตัวชัดเจนครับ บอกว่าตัวเองคือพรรคสีน้ำเงินมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ชัดเจนที่สุดครับ แต่ เป็นพรรคที่มีความคิดก้าวหน้าเข้าใจโลกและก็สามารถทำได้จริงด้วย วันนี้ครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยและในฐานะผู้ช่วยหาเสียงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ได้มีการเปิดใจถึงเหตุผลของการตัดสินใจมาทำงานกับพรรคภูมิใจไทยว่า ถ้าเป็น 5-10 ปีก่อน คงไม่เข้ามาพรรคภูมิใจไทย แต่มาวันนี้พรรคภูมิใจไทยมีพัฒนาไม่เหมือนเดิม เป็นการเมืองที่เปิดกว้างให้มืออาชีพเข้ามาทำงาน และสิ่งสำคัญของพรรคภูมิใจไทยที่พิสูจน์ให้เห็นมาตลอดเวลาคือการพูดแล้วทำครับท่านผู้ชม นี่คือสโลแกนของพรรคภูมิใจไทยนะครับคือพูดแล้วทำ ก็มีบางพรรคครับท่านผู้ชมซึ่งเรา สามารถที่จะนึกออกได้เลยครับว่าถ้าพรรคนี้แล้วดีแต่พูดครับท่านผู้ชม ตอนนี้พรรคที่ดีแต่พูดเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้เห็นว่า ดีแต่พูดแต่ว่า สิ่งที่พูดนั้นเนี่ยมันคือเรื่องที่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดครับท่านผู้ชมเอาโอเคครับค่อยแก้กันต่อไปครับแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยนี่ชัดเจนว่า พูดแล้วทำได้ครับคือพูดแล้วทำจริง นายเอกนัฏครับกล่าวว่า ไม่ปฏิเสธที่มีการระบุว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ก้าวหน้าที่พยายามทำให้เห็นว่ามีพัฒนาการพยายามก้าวมาเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่ แม้กระทั่งในครอบครัวของตัวเองความคิดก็ต่างกัน แต่หลังจากที่ได้คุยกันสรุปก็มาที่พรรคภูมิใจไทย การเลือกตั้งครั้งนี้ฉากทัศน์การเมืองเหมือนกันทุกประเทศก็จะมีการแบ่งความคิดกับจุดยืนในเรื่องของความซ้ายไปทางสังคมนิยมหรืออยู่กลางๆเสรีนิยมหรือมาทางขวาที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมครับท่านผู้ชม ดังนั้นประชาชนในประเทศต่างๆครับรวมถึงประเทศไทยเนี่ย ก็คงจะต้องถูกแบ่งอย่างนี้แหละครับซ้ายคือสังคมนิยมซึ่งเราก็ไม่ค่อยเห็นมากนักนะครับท่านผู้ชม แต่ก็จะเห็น สโลแกนหรือคำพูดวาทกรรมของพรรคการเมืองอย่างน้อยสองพรรคครับคือพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ครับที่เขาบอกว่าเขาคือฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยก็ไม่แน่ว่าเป็นฝ่ายทางสังคมนิยมหรือว่าเสรีนิยมครับ แต่พรรคภูมิใจไทยนี่ชัดเจนประกาศล่วงหน้าไว้เลยว่าเขาคือพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ บังเอิญคำว่าอนุรักษ์นิยมครับ คนจะนำไปผูกกับความเก่าความโบราณ แต่ผมมองว่าอนุรักษ์นิยมในยุคใหม่คือเป็นผู้ที่เข้าใจโลกและปฏิบัติได้จริง ไม่ได้ตกอยู่ในความโลกสวยหรือเป็นอุดมคติมากจนเกินไป วันนี้พรรคภูมิใจไทยเติบโตพัฒนาการมาเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนของประชาชนที่มีจุดยืนและความคิดแบบหนึ่งที่เป็นแบบขวาแบบอนุรักษ์นิยมแต่เป็นอนุรักษ์นิยมที่มีการปรับตัวให้ทันสมัยหรือถ้าบางคนก็เรียกว่า เป็นอนุรักษ์นิยมที่มีความคิดก้าวหน้าครับท่านผู้ชม นี่คือ การออกมาให้สัมภาษณ์ของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับและก็บอกว่า พรรคภูมิใจไทยถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมแต่ก็เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมหัวสมัยใหม่ครับไม่ได้เก่าแก่และคร่ำครึแต่อย่างไร ที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำครับท่านผู้ชม เอาเลยครับสองพรรคการเมืองในคืนนี้ที่ผมนำมาเสนอครับพรรค ประชาชนครับและก็พรรคภูมิใจไทย ท่านคิดว่าสองพรรคนี้ซึ่งเป็นพรรคคู่แข่งกำลังตีคู่กันอยู่ในขณะนี้ครับ ทุกครั้งที่มีการทำโพลครับพรรคประชาชนจะนำหน้าพรรคภูมิใจไทย คืนวันพรุ่งนี้ครับคืนวันมะรืนนี้ครับวันอาทิตย์เราก็คงจะได้เห็นครับนิด้าโพล ผลสำรวจคะแนนนิยมของพรรคการเมืองอีกครั้งหนึ่งว่า พรรคประชาชนซึ่งมีข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นในทางลบ ในขณะนี้ จะยังสามารถรักษาหัวขบวนเอาไว้ได้หรือเปล่า หรือว่าพรรคภูมิใจไทยจะแซงหน้าเหมือนกับที่ท่านผู้อำนวยการ นิด้าโพลได้ให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกข้อความครับที่ได้ให้กำลังใจด้วยดีมาโดยตลอดครับ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันครับ ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มคุยกันวันละเรื่อง2เรื่อง คืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ